สวัสดีวันพฤหัสเที่ยงๆนะครับพี่น้องพอดีเห็น นี่ครับมันคูอยู่ในกรงรวมนะครับ คูใส่เขา ผมก็เลยจับมาครับ นิ้วขาวครับหลายนิ้วอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับข้างละ2-3 นิ้วครับนิ้วขาวครับ หน้าปะแป้งนะครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าปะแป้งครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียครับแต่เห็นมีคูครับพี่น้อง มีคูครับ นี่ครับ หน้าขาวปะแป้งครับ อีกตัวหนึ่งครับผม ท่านไหนสนใจก็ ผมเปิดไว้เท่านึงนะครับ ผมก็จะใส่กรงนี้ไว้ก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง หลังจาก จัดเข้ากรงแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ รูปทรงครับปะแป้ง พี่ชายก็ ชุดรุ่นพี่ก็ไปอยู่ จันทบุรีก็เห็นบอกว่าขันแล้วครับพี่น้อง ขันดีครับ ก็วันนี้ผมก็ได้ทักไปถามอยู่ครับว่าเป็นยังไงขันไหมก็มาส่งคลิปมาให้ดูครับ ปะแป้งครับ หน้าขาวปะแป้ง สวยดีครับพี่น้อง สำหรับสายปะแป้ง คนที่ชอบก็ โทรมานะครับผม 084-891-4140 ครับผม สายปะแป้ง เล็บขาว ทางนี้ก้อยขาวหนึ่ง เล็บหน้าขาวสามครับผม ฝั่งนู้นก้อยขาวหนึ่ง ก้อยขาวหนึ่งเล็บข้างหน้าขาวสองครับผมเอ้ยขาวหนึ่งครับ นิ้วซ้ายนี้ นิ้วนี้ ขาวหมด ทั้งนิ้วเลยครับทุกนิ้วครับสี่นิ้วครับ ขาวหมดครับ ขวานี้ข้างหน้าขาวหนึ่งข้างหลังขาวหนึ่งครับผม นะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็มาได้แล้วครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ